แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2568 นะครับ เมื่อวานเข้าตัวเน้น 75 นะครับผม ตามต่อวันนี้เด่น 0 รอง 3 ตัวเน้น 07 กับ 36 ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks นะครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับผม อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับ เฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP ครับผมประจำวันที่ 20 สิงหาคม 2568 ครับผม เมื่อวานแอดให้เด่น 7 รอง 1 ครับผม 3 ตัว 475 กับ 513 นะครับผม2ตัว 71 74 75 13 15 ครับผมตัวการ 53 กับ 54 ครับ ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจนะครับผมเฉพาะกิจ 834 กับ 50 ครับผมก็หลุดไปครับ รอบพิเศษนะครับผม930กับ46ก็หลุดไปครับผมให้เน้น31นะครับผมออก30ก็ใช้ได้ครับแต้มเดียวเอง รอบปกตินะครับผม1 6:30ครับผม034กับ64ก็หลุดไปครับผมรอบสุดท้าย VIP นะครับผมรอบแก้ตัวครับ961กับ75ครับผมก็ได้วิ่งรูด1บนกับวิ่งรูด7ล่างนะครับผมแล้วก็สายเจาะก็จะเข้าที่75นะครับผม75นี้เป็นตัวเน้นด้วยครับผม เข้าที่75นะครับผม75นี้เป็นตัวเน้นด้วยครับสรุปวันนี้วินรอบสุดท้ายรอบเดียวเลยครับผมวิ่งรูดล่างวิ่งรูดล่างบนนะครับผมวิ่งรูดล่างบนแล้วก็สายเจาะก็จะเข้า75ครับผม2ตัวล่าง เป็นตัวเน้นด้วยนะครับผม อาจารย์เยก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับ น้อยรวมครับผม เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับผมประจำวันที่ 21 ครับสิงหาคม 2568 นะครับผม สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น0ครับผม เด่น0รองเป็น3นะครับ เด่น0รอง3ครับผม เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้นะครับผม707ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้ครับผม736ครับ707กับ736นะครับผมต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นครับผม2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา707นะครับผม3ตัวเด่นครับแล้วก็736ครับผม3ตัวรองครับผมมาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น0ครับผมเด่น0รอง3นะครับผมเด่นรองรวมกัน0 3ครับผม เด่น0ครับเด่น3ตัว707นะครับผมก็จะตัด2ตัวเด่นได้07ครับผม รอง3นะครับผมรอง3รอง3ตัว736ครับก็จะตัด2ตัวรองได้36ครับผม36กับ37นะครับ ตัวกันครับผมตัวกันวันนี้ก็จะมีจากชุดเด่นนะครับผม27ครับ72ครับผม72ครับตัวกันจากชุดรองนะครับผม76ครับผม72นี่ก็จะแปลงมาจาก77นะครับผม72ตัวครับ วันนี้แนวทางฮานอยรวมนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมแนวทางฮานอยรวมนะครับเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP ครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็จะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ น้อยรวมครับผม21 สิงหา 2568 นะครับผม วันนี้ได้เด่น0รอง3ครับผม เด่น3ตัว707รอง3ตัว736ครับผม เด่น2ตัวครับผม03 07รอง2ตัว36 37ตัวกันเป็น72 76แล้วก็77ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น0รอง3ครับ เด่น3ตัว707รอง3ตัว736ครับผม เด่น2ตัวครับผม03 07รอง2ตัว36 37ตัวกันเป็น72 76แล้วก็77ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่น0รอง3นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น0รอง3ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่07ครับผม07กับ36นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่07กับ36ครับผม สำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับผมใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับผมก็จะใช้ได้ทุกนอยเลยครับผมเฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะครับผม สำหรับใบถัดไปนะครับผมสำหรับใบถัดไปก็จะเป็นแยกนอยแล้วนะครับผมเราก็จะมาเริ่มกันจากนอยพิเศษนะครับผม ใบนี้เป็นนอยพิเศษนะครับผม แนวทางฮานอยพิเศษครับผม ประจำวันที่ 21 นะครับผม สิงหาคม 2568 นะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยพิเศษในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูด 3 ครับผม วิ่งรูดเป็น 3 นะครับ 4 ตัวครับผม 4 ตัววันนี้นะครับผม 2 7 3 6 ครับผม 4 ตัววันนี้ได้ 2 7 3 6 นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น 3 ตัวครับผม 2 ตัวเด่นแล้วก็ 2 ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา 4 ตัวนะครับผม 2 7 3 6 นะครับมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ให้เป็น 3 ตัวนะครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็น 2 ตัวเด่นกับ 2 ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด3ครับผม4ตัว2 7 3 6นะครับก็จะตัด3ตัวได้2 2 7 3ครับผม3ตัวนะครับผม2 7 3กับ7 3 6ครับผม ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวเด่นก็จะได้3 2ครับผม3 6นะครับ แล้วก็3 7ครับผม ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะได้2 6ครับผม2 7นะครับ สุดท้ายเลย76ครับผม วันนี้นะครับผมวันนี้ จะมีเลข2ด้วยนะครับผมวันนี้จะมีเลข2เข้ามาเกี่ยวข้องเราก็จะมีเลขเบิ้ลด้วยครับผมมีเลข2เข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อไหร่เราก็จะมีเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมเรามี3 2 2 7 3 2 2 6แล้วก็2 7นะครับผมเลขเบิ้ลเราก็จะเป็น33นะครับ66นะครับผม แล้วก็สุดท้ายเลย77ครับผม วันนี้แนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม แนวทางฮานอยพิเศษนะครับตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2568 ครับผม วันนี้ได้วิ่งรูด3ครับผม4ตัว 2 7 3 6 3ตัว 2 7 3 กับ 7 3 6 ครับผม 2 ตัวเด่นนะครับ 3 2 3 6 3 7 ตัวกันเป็น 2 6 2 7 แล้วก็ 7 6 ครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม 3 3 6 6 7 7 ครับ อีกครั้งนะครับผมวิ่งรูด3ครับผม4ตัว 2 7 3 6 3ตัว 2 7 3 กับ 7 3 6 ครับผม 2 ตัวเด่นนะครับผม 3 2 3 6 3 7 ตัวกันเป็น 2 6 2 7 แล้วก็ 7 6 ครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม 3 3 6 6 7 7 ครับ อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่36ครับผม36กับ37นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยพิเศษครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่36กับ37ครับผม สำหรับใบนี้นะครับผมสำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมก็จะจบเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับใบถัดไปนะครับผมสำหรับใบถัดไปก็จะเป็นแนวทางฮานอย ปกติกับ VIP นะครับผม ใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมสำหรับใบนี้ก็จะใช้ได้2นอยครับผมสูตรนี้จะใช้ได้2นอยนะครับผมนอยปกติกับนอย VIP นะครับผม ประจำวันที่ 21 ครับ สิงหาคม 2568 นะครับผม สำหรับแนวทางฮานอยปกติกับฮานอย VIP ในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูด0ครับผม วิ่งรูดเป็น0นะครับ4ตัวครับผม4ตัววันนี้นะครับผม1707ครับผม4ตัวได้1707นะครับผมต่อไปก็จะเป็น3ตัวครับผม2ตัวเด่นแล้วก็2ตัวกันนะครับผม เราก็จะเอา4ตัวนะครับผม1707นะครับมาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ให้เป็น3ตัวนะครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็น2ตัวเด่นกับ2ตัวกันครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูด0ครับผม4ตัว1707นะครับก็จะตัด3ตัวได้170ครับผม170นะครับผมแล้วก็707ครับผม170กับ707นะครับผม ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่นนะครับผม2ตัวเด่นวันนี้เราก็จะได้01ครับผม01กับ07นะครับ ตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะเป็น17ครับผม กันวันนี้ก็จะเป็น17นะครับผม27ครับ27นี้เราก็จะแปลงมาจาก77นะครับผม7 2ตัวครับผม วันนี้แนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม แนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมประจำวันที่ 21 สิงหาคม 2568 นะครับวันนี้ได้วิ่งรูด0ครับผม4ตัว1707 3ตัว170กับ707ครับผม2ตัวเด่นครับ01 07ตัวกันเป็น1727แล้วก็77ครับผม อีกครั้งนะครับผมวิ่งรูด0ครับ4ตัว1707 3ตัว170กับ707ครับผม2ตัวเด่นครับผม01 07ตัวกันเป็น1727แล้วก็77นะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่07ครับผม07กับ77นะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่07กับ77ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ